คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจจิวเวลรี่อยู่แล้ว เราไม่สามารถช่วยเขา present ในแบบนั้นได้อะก็เลยคิดว่าถ้าสมมติอยากให้เราทำเนี่ยต้องเป็นตัวเราเป็นสไตล์เรา ก็เลยเริ่มขอเขาบอกว่าขอทำเองในแบบที่คิดว่าน่าจะขายได้แล้วเรา present ได้ ทุกคนน่ะจะคิดว่าใส่เพชรใส่จิวเวลรี่ต้องไปงานเท่านั้น ไม่ดิใส่ทุกวันก็ใส่ได้ทำไมจะใส่ไม่ได้อะก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องมาแบบรื้อความคิดใหม่ เรายังคิดอย่างนี้ได้เลย มันต้องมีคนที่คิดแบบเราดิ ความรวยของแต่ละคนอะเอาอะไรมาวัดเท่าไหร่ถึงแปลว่ารวยจำเป็นต้องรวยไหมแอมว่าอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักอะประเด็นหลักคือความตั้งใจและความชัดเจนว่าจะทำอะไรอะแต่ว่าจุดเริ่มต้นของแอมอะเรามีเท่าไหร่เราเริ่มแค่นั้นค่อยๆค่อยๆเดินช้าๆอย่างมั่นคง